ครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา ทำผัดหมี่นะครับผัดหมี่กินกับส้มตำนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใส่เครื่องเรียบร้อยแล้วครับ ใส่พริกใส่น้ำปลาใส่ ชูรสลงไปนะครับแล้วก็นี่เติมน้ำตาลลงไปเติมน้ำลงไปนะครับนี่ผมผัดแบบสูตรแบบ บ้านๆนะครับ ทำแบบแต่ก่อนนะครับ ก็คือต้มใส่น้ำลงไปกับบ่ได้ แช่พริกแช่หยังนะครับ นะครับเออ เรามีลงไปนะครับ ตอนนี้ก็น้ำเดือดครับ มีอันนี้เอาลงเลยนะครับ ใส่สูตรบ้านๆนะครับนี่ กินกับส้มตำนะครับผัดกินกับส้มตำ นี่ก็เติมน้ำตาลนะครับนี่น้ำตาลลงไป เราก็ต้องใส่หลายนะครับ ใส่พอประมาณ ส่วนซีอิ๊วนี่ก็ สิใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่า ผมก็สิหยอดสักนิดหนึ่ง น้ำมันหอยนะครับ เติมน้ำมันหอยสักหน่อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ น้ำเดือดเราก็ผัดหมี่ลงไปเลยครับ ผัดรอสักพักหนึ่งนะครับ นี่คือสูตรบ้านๆนะครับเนี่ย ผมเฮ็ดมา แต่อยู่บ้านนอกนะครับจำจาก พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นมา ผมสิบ่ เอามีไปแช่นะครับผมก็สิผัดเลย ซื้อมาก็เอามาผัดเลยนะครับ
ก็เลยหาสิบโตนะ
อืม
บ่มีไม้แขวนแล้ว ไปว่ามันอยู่เนี่ย
ผัดกินกับส้มตำครับ เติมน้ำลงไปนะ
เอา ตามมาอีกนะ เฮ็ดอย่ามาเฮ็ดให้กูเมียนน้ำก้นเด้อ มันมีดเอาไปทางไหนเบิดมีด เอาทางเขาคั่วมา
นะครับเดี๋ยวเติมน้ำนะครับ เราต้องคอยเบิ่งนำนะครับว่าเวลา น้ำใส่หมี่เฮานี่สิพอหรือบ่พอต้องเบิ่งก่อนนะครับ อย่าใส่หลายถ้าใส่หลายหมี่ก็สิ บ่เป็นเส้นนะครับ สิเป็นก้อน
ก็สิว่าเพิ่นคักล่ะเนาะ
นะครับ กำลังสิ นะครับวิธีทำกินนะครับ ทำยังไง นะครับ เริ่มสิเป็นเส้นแล้วล่ะ เติมไปเรื่อยนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ นะครับ รอให้ แห้งสักพักหนึงนะครับตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดอยู่ แล้วก็จะสุกได้ที่นะครับ รสนี่ให้ แล้วแต่คนมักนะครับ แต่ว่าอย่าใส่เค็มหลายอย่าใส่หวานหลาย ใส่พอๆปรุงพอดีนะครับเดี๋ยวพอเขามาปรุงข้างนอกเอาครับ
ไฟแห้ง อย่าไฟแห้ง ความสะอาดเอ้ยสกปรกกูบ่เอาเด้
ครับตอนนี้ก็สุกแล้วครับนี่ นี่นะครับ
แล้วน้ำมันละลาย
ก็ได้ผัดหมี่นะครับผัดหมี่บ้านๆนะครับ ครับขอบคุณครับ มาครับวันนี้กินข้าวนำกันนะครับเนี่ย กับส้มตำตำมาใหม่ๆนะครับเรียบร้อยแล้วก็มีขนมจีนน้ำ ขนมจีนนะครับมีผักนะครับ ผัก ผักกระถินนะครับ กินกับส้มตำนะครับกับมี อันนี้ผักดองนะครับนี่เอาหอมมาดองนะครับส้มผักนะครับส้มผัก ครับอะไรเนี่ยครับผัดหมี่เมื่อกี้นี่ครับที่ผัดขึ้นมานะครับ ผัดแล้วก็เสียมากินกับส้มตำนะครับ อาหารเที่ยงนะครับกินตอนเที่ยงจัง แซ่บๆนะครับส้มตำนะครับ ส้มตำตำใหม่ๆนะครับนี่ครับ เนี่ยครับนี่ปูนะแบบใส่ปูพร้อมครับ กับข้าวบ้านๆเท่าเนี่ยครับกินง่ายอยู่ง่ายนะครับ ผัดหมี่นะครับ ผัดหมี่กินกับส้มตำ ครับขอบคุณครับ